สวัสดีครับ วันนี้ฝนตก ลูกค้าก็เงียบๆ มาเรามาคั่วกาแฟกัน เดี๋ยวผมมาแนะนำการคั่วกาแฟ มีเพื่อนๆบางท่านไลน์มาถามเรื่องปรึกษาเรื่องวิธีการคั่วกาแฟ มาผมมาแนะนำเบื้องต้นให้ครับ เริ่มจากเราก็เตรียมสารกาแฟก่อน พอได้สารกาแฟมาเราก็มาคัดเอาเม็ดเสียๆออกไป ก่อนที่จะเอาไปคั่ว เราเริ่มจากคั่วน้อยๆนะครับ จะได้แบบคุมได้ง่ายๆ เพราะเราไม่ได้ทำเป็นการค้า อย่างแบบนี้ผมก็คั่วแค่ 250 กรัม สารกาแฟที่ใช้วันนี้เป็นแม่จันใต้ Anaerobic Natural กาแฟ Anaerobic เป็นกาแฟที่ผ่านการหมัก โดยวิธี process โดยวิธีการ ไร้ออกซิเจน ก็สีของสารก็จะออกแดงๆเหลืองๆหน่อยครับ ไม่เหมือน wash process มีกลิ่นเฉพาะตัว นี่คือเม็ดที่เสีย แมงกินมั่ง เม็ดบิน เม็ดหักมั่ง ก็ตัวอย่างครับ ที่เหลือก็โยนทิ้งไป แล้วก็มาวอร์มเครื่องครับ เริ่มจากเปิดไฟให้พลังงาน เครื่องแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆ ตัวนี้ผมใช้เครื่องของไทยนะครับไทยอาร์ติซาน ผมให้พลังงานไว้ที่ 0.5 ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อไปเราก็จะวอร์ม เครื่องวอร์ม เครื่องให้ร้อนประมาณ เท่าที่เราต้องการ แล้วเราถึงจะชาร์จเทเมล็ดกาแฟลงไป ที่ตั้งใจไว้ก็ จะตั้งเครื่องไว้ให้ร้อนถึงประมาณสัก150 องศา นะครับผมจะเตรียม เทสารกาแฟ พอเครื่องร้อนแล้วเราก็จะ เปิดวาล์วชาร์จเครื่องลงถัง นี่ครับเครื่องร้อนแล้วนะครับเอาลงมาละ ลงไปใหม่ก็สีนี้นะครับสังเกตสี นี่ครับนี่คือกราฟหน้าจอ ของโปรแกรม Artisan นะครับ ครับ แล้วชาร์จไป นี่ผ่านจุด turn point มาแล้ว ผ่านไปสัก นี่หลังจากผ่านระยะนี่ก็แพ็คแรกแล้วครับ ง่ายมาก เสียงเป็นข้าวโพดคั่วเลยครับ พออะไรแค่แรกเราก็ ตอนนี้ก็จะ develop แล้ว พยายามสักกี่เปอร์เซ็นต์จะคั่วกลางคั่วอ่อนคั่วเข้มก็อยู่ในขั้นตอนนี้ครับ ช่วงนี้ควันในเครื่องก็เริ่มเยอะครับเราก็จะเปิดวาล์ว ดูดควันออก นะครับแล้วก็เปิดวาล์วเพิ่มครับเพื่อระบายดูดควันออกมา เมล็ดจะได้ไม่มีกลิ่นสโมก นี่ครับควันที่ออกมาแทบมองไม่เห็นครับเพราะเราไม่ได้คั่วเข้มมาก พอได้ถึงระดับสีที่เราต้องการ เราก็จะทำการเท ใกล้ละใกล้ละ โอเคครับเทแล้วครับ นี่ครับได้เม็ดกาแฟแล้ว อย่างนี้เราก็จะไปทำให้มันเย็นแล้วก็จะเก็บบ่มไว้สัก ให้คายแก๊สสัก7 วันแล้วค่อยเอามาชง เพื่อนๆท่านใดสนใจเม็ดกาแฟก็ inbox มาถามกันได้นะครับสั่งได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ